ตามประเพณีก็ รู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ย ได้ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็พอถึงวันเกิดเนี่ยเป็นวันที่เรามาจุติเนี่ย มันก็จะมีเทพเทวดาสวรรค์เนี่ยเขาถึงให้เราทำบุญวันเกิดหรือขอพรวันเกิดอะไรก็ได้ก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นได้ยืนต่อไปเรื่อยๆอันนี้มีส่วนนะ อย่างนั้นใครที่และสังเกตเวลาคนเราใกล้ตายใครไปงานศพ ญาติพี่น้องใกล้ชิด ก็จะตายใกล้ๆกับวัน เกิด ใกล้เคียงแต่พวกน้อยไม่มีใครหรอกที่จะเหมือนพระพุทธเจ้าพระเจ้านั้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะพระเจ้าจะรู้ นะอย่างอาจารย์เนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะเราก็อาศัยบุญเก่าเท่านั้นนะ นะก็ได้เลยนะกลับไปหมดหนี้แล้วนะ2.3 ล้าน ลง ไปเข้าราชการนะลูก ได้เลยไอ้เนี่ยเข้าในร้อยดูได้ เนี่ยสอบในร้อยติดเลยนะลูกใครลูกพ่อเหรอ รวยนะ เอา นะกลับไปรวยแล้ว นี่ไงกลับไปได้เลยเปิดตัววันศุกร์ศุกร์ไหนก็ได้ นะ
อาจารย์จะแจกพระกิ่งให้ท่านด้วยนะครับ
ไปเลย ปกติเนี่ยค่ากล่องเนี่ยค่ากล่องก็ประมาณ70 บาทแล้ว70-80แล้วนะ แล้วค่าพระอีกก็ไม่ได้หรอก อันเนี้ยอาจารย์แห้วเปิดให้เลย เฉพาะเห็นบ่นกันในใจว่าอาจารย์หนูตังน้อยตังน้อยตังน้อย
ปกติแล้วพระกิ่งเนี้ยบูชาอยู่ที่ 500 นะครับ
เป็นพันเลยนะเป็นพันด้วยปกติ
อ๋อรอบที่แล้วนะ 1,000 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่
รอบที่แล้ว 1,000 บาท 999ครับเลยแถวเนี้ยใช่แล้วก็เข้าเลย สมุดบัญชีธนาคารกุญแจบ้านกุญแจตู้เซฟกุญแจรถ บุ๊กแบงค์ต้องรอก่อนเพราะว่าบัตรคิวเขารออยู่ไม่งั้นจะคนที่รอบัตรคิวเราที่เขาทำตามคิวมาเลยครับ51 ถึง 100 51ถึง100มาต่อคิวเลยครับ51ถึง100นะครับ
กลับไปหมดนี่เลย 3.7 ล้าน 4.5 ล้านไป อาจารย์พัก เลยนะ เฮ้ยกลับไปได้เลย 6 ล้าน
ปิดได้เลยครับปิดทองได้เลยนะครับพี่ปิดได้เลย
6ล้าน เราจะได้บ้านใหม่ด้วยไม่ใช่หลังนี้
ใช่หน้าผากลิ้นหน้าอกปิดเลยครับ
ไอ้หลังนี้อยู่ชั่วคราวไปก่อน เพราะมันอยู่ตรงเสาไฟพอดีแล้ว
51 52 53 54 55โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยพักกิ่งแจ๋วเลยนะ
51 52
ที่อาจารย์ให้ทำเนี่ยเป็นเคสเราก็จะได้ด้วย ถ้าเรารับแต่ของฟรีอ่ะมันก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะอาจารย์บอกให้นะเรื่องเนี้ย นะอันนี้กลับไปปังเลยนะ รวยเลย หนุ่มกำลังปังเลย เนี่ยซื้อเลขรถตัวเอง พารวย3 งวด ใครที่ทำ200ต้องบอกด้วย อาจารย์บอกให้เลยนะคุ้มค่านะ200 บาทศาลเจ้านาคราชสร้างเสร็จเมื่อไหร่ อาจารย์แห้วไม่อยู่พักกิ่งรุ่นนี้ต้องขายองค์ได้ 4-5 หมื่นนะช่วยแกได้ อย่างน้อยแกก็ช่วยแกได้อะ อย่างน้อยก็ถ้าลดผ่อนเดือนละ 7,000 ขาด5 เดือน 7 5 35ก็ช่วยได้อีก 3-5 เดือนนะ
สององค์
รวยนะ
เดี๋ยวก่อนที่เหลือไม่ปิดเนาะ
ที่เหลือเป็นแค่ที่ หน้าอกนะ เอาใครเห็นรักตลอดแล้วก็กำลังเคลียร์งานใหญ่สำเร็จ เที่ยวนี้ปังแน่นอน
79 80 81 82 83ไม่ต้อง
ชื่ออะไรนะ แสงดาว พ่อพาดพรสกุลสร้างว
แผ่นทองติดหน้าผากได้เลยนะครับ
รสกุล สร้างพระใหญ่พระยุไร500 บาทอาสาธุโมทนาบุญด้วยเด้อกลับไปให้ถูกวันที่หนึ่ง
คิวสำหรับของรุ่นนี้
กันดีเลยเปิดกลางปังเลย
รับคิวอ่ะ
ปังเลยจะได้อีกสาขาหนึ่ง ได้ 100% นะ หนึ่งองค์นะ
วันนี้
เอาสาธุก็ได้เลยนะสำเร็จเลย ปังเลยปังเลย ได้เลยได้เลยไม่ต้องทำด้วยกันได้อันนี้ เอาเฮงนะคุณนาย เอารวยๆครบอย่างพระ ลูกนี้ลูกไม่มีอะไรเคลียร์กับมันตรงๆมันชอบคนตรง นี่เราไม่ค่อยไปตรงกับมันนี่ ปวดหัวอีก
มีใครยังไม่คืนบัตรคิวมีไหมครับ
หนึ่งองค์นะ แล้วก็ชื่ออะไรนะ นวรัตน์จิตชุ่มสร้างพระใหญ่500 บาทนะกลับไปให้รวยเด้อให้หายปวดเข่านะ
แล้วข่าวลงยูทูบ
แปะหน้าผากได้เลยนะครับหนึ่งแผ่น
99ข่าวประชา
แปะหน้าผากหนึ่งแผ่น ได้ครับ
เอากลับไปรวยเด้อ
ได้ครับ ไม่ต้องกลัวมีเยอะไม่หมดรับประกัน มีเยอะไม่หมดครับมีเยอะมีเยอะ ไม่ต้องกลัวหมดนะครับพระกิ่งเรามีเยอะนะครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับ
ไปรวยๆนะ เสร็จแล้วนะเอาได้ยังได้แล้วนะ
ท่านที่ร่วมทำบุญสร้างพระยุไล200 บาทวันนี้ท่านอาจารย์จะมอบพระกิ่งให้นะครับปกติแล้วนะครับ999 บาทนะครับพระกิ่งนี้นะครับ
กลับไปหมดพ่อนะแม่นะ นี่ขยันจริงเลยหาบตั้งแต่อายุ14แม่อยู่จังหวัดอะไรนะ จังหวัดสระแก้ว เอาให้รวยด้วยแม่ รับของขวัญไปด้วยให้รวยเด้อ ลูกชายรักมากเด้อ
ได้สวัสดี ได้อะไรไปยาย
อะไร
พักกิ่งเหรอ
ธุรกิจกำลังปังแล้วจะได้ขยับงานใหม่ก่อนเวลาทำอะไรเปิดวันพฤหัสห้ามวันมั่วอีกแล้วนะเข้าใจไหมเนี่ยดูมันเงียบไปเลยไงอันนี้ไปอธิษฐาน
อ๋อ
วันพฤหัสปิดไปก่อนแล้วเปิดวันพฤหัส เข้าใจนะแต่เนี้ยจะได้กลับไปหมดนี่เลย1.6 ล้าน หมดนี่เลยลูก
ท่านที่เพิ่งมาใหม่นะครับรับบัตรคิวเลยนะครับแล้วนั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเรียกคิวใหม่นะครับ
ได้ครับไปนะครับ ให้รวยเด้อ ดีเนี่ยเลิกกินเหล้าแล้วเนี่ย ก่อนกินเยอะนะ 5 ขวดไม่เมา แรงจัง เขาซาบังคับให้ขับรถมาด้วยเนี่ย เอารวย
โอ้อาจารย์รู้เลย ทีแรกมันจะไม่มา
ติดตาม YouTube นะ
จ้าง
พี่
ฮะ
ติดตามพี่นะ YouTube เนี่ยผมลงมาให้อยู่
ครับ
โอ้โหแม่นมาก
ได้จ้างเขาเข้าเวรแทนอ่ะ ทีแรกมันจะไม่ได้มาแล้ว
รับบัตรคิวแล้วนั่งรอก่อนนะครับ ที่ท่านที่รับบัตรคิวใหม่นั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมเรียกนะครับรอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปต่อคิวนะครับขอหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวก็นั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ นะต้องกรรมการดูให้ด้วยนะ กลับไปหมดนี่เด้อ อันนี้กลับไปขายได้เลย อีก2 เดือนครึ่งจบเลย
นั่งรอสักครู่นะครับบูชาแผ่นทองยังครับ
องค์นึงบ้าง
รับบัตรคิวใหม่บูชาแผ่นทองอ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ
ไหนทององค์นึงก็บอก อันนี้องค์
อันนี้จะรอบูชาพระกิ่งใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเรียกเข้าให้แป๊บหนึ่ง
เอา หายป่วยหายเจ็บหายโรคหายภัย
เดี๋ยวให้สุดแถวเนี้ยเดี๋ยวเข้าบูชาได้เลย
ชื่ออะไรนะ ภูวสา ผัดแพร่สร้างบุญพระใหญ่100 บาทให้หายป่วยหายเจ็บเด้อให้หายโรคกรรมด้วยนะไปใส่ ไปถวายตรงตู้นี้ก็ได้นะ จันจยาอะไรนะ ใจสาสร้างพระใหญ่100 บาทเอาสาธุโมทนาบุญ เอาไปสำเร็จ กลับไปรวยเด้อ นี่หมดหนี้รถเลย รถอยู่ไหนอาจารย์จอดตรงนี้เลยให้เสร็จก่อนเอาไป แมวรับตังไปเยอะให้รวยเด้อให้ถูกวันที่หนึ่ง มีสทแมวคอยดูแล โทรหาแต่สทแมวโทรสทอื่นไม่โทร <laughs> เอาให้รวยนะกลับไปถูกที่หนึ่งนะ
รวยรวยครับ
จ้า
คุณเล็กเอาให้ได้รถบีเอ็มนั่ง
จริงไหมครับ แม่นนะอาจารย์พูดถูกไหม
ถูกค่ะ
อาจารย์พูดถูกนะ
เอา
ถูก
จะรวยเท่าไหร่
100% เอา
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยปังปังเลย
ไปให้รวยได้
ครับ นี่ครับ
นะ ดีละ เอากลับไปให้รวยนะ ใครที่ทำบุญ200 บาทนะรับพระกิ่ง นาคราชข้างหลังอ่ะมีตู้นาคราชราคานี้ไม่ได้นะ อันนี้ถือว่า สุดๆในชีวิตของสำนักแล้ว
ท่านที่
ให้รวยนะ
จะทำบุญบูชาพระกิ่ง